สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เรียกได้ว่าจัดงานอย่างยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นการฉลองยอดขาย สิบ ล้านหลอดของแบรนด์ยาสีฟันสุดปัง ดีเดนสูตรเปเปอร์มินต์ที่ถูกพัฒนาสูตรโดยเภสัชกรและผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลช่องปาก ด้วยส่วนผสมของฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันฟันผุ และสารสกัดจากเปเปอร์มินต์รวมถึงสมุนไพรอีกหลายชนิด ที่ช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่นในทุกครั้งที่แปรงฟัน ระงับกลิ่นปากได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง โดยมีเภสัชกรหญิงสิรินยา พงประยูน ประธานกรรมการบริหารบริษัทเซริเซ่ แมนยูแฟคเจอริงประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายยาสีฟันดีเดนเข้าร่วมในงาน Opening ดี เดน ten Million Celebration สิบ ล้านได้เพราะมีเธอ โดยผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ดี เดน Official ค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นงานฉลอง สิบ ล้านหลอดนะคะ วันนี้เป็นงานฉลอง สิบ ล้านหลอดนะคะ ก็ แปด เดือนแล้วนะคะ ได้ สิบ ล้านหลอด แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าดีใจมากๆ แล้วก็เป็นงานฉลองขอบคุณทุกคน ขอบคุณพรีเซนเตอร์ทุกท่านด้วยนะคะ ที่เป็นเบื้องหลังของความสำเร็จนะคะ ทำให้ดีเดนได้ สิบ ล้านหลอดในวันนี้ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยว
คือเริ่ม
เหนื่อยเลยเนี่ย
<laughs> คือเริ่มต้นนะคะ ก็คือติดตามพี่ป้องอยู่แล้ว เป็น เอฟ ซี พี่ป้องค่ะ แล้วก็ด้วยผลงานด้วยแบบว่าหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ถามกันกับตัวแทนซาวเสียงโหวตกันอะไรเงี้ย ทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าต้องเป็นพี่ป้องณวัฒน์ค่ะ
ก็เป็นเกียรติครับแล้วก็ดีใจที่เราก็เห็นยอดอยู่แล้วว่า ถ้าไม่ดีจริงสิบล้านหลอดมันมันไม่ได้เรื่องง่ายนะถึงแล้วแล้วก็ได้คุยกับอย่างบอสเนี่ยพี่ปัดก็คือเหมือนกับว่า เป็นเภสัชด้วยแล้วก็ เคยคุยกันเล่นๆหลังบ้านแล้วกวนเองกับมือกว่าจะได้สูตรที่แบบดีจริงๆแล้วก็ได้ลองใช้ก็รู้สึกว่าเออมันมันดีแล้วมันก็มีคุณภาพแล้วก็ เหมาะกับทุกๆคนอะไรเงี้ยก็เลยเออดีใจที่เขาชวนครับ <laughs> คืออย่างเป็นนักแสดงอย่างเงี้ยเวลาคุยใกล้ชิดอย่างเงี้ย มันใกล้มากอ่ะบางทีโอ้โหใกล้มากอะไรเงี้ย แล้วถ้าถ้าถ้าเกิดเราไม่มั่นใจหรือเราแบบ มีกลิ่นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ดีครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเราใช้แล้วรู้สึกเรามั่นใจเนี่ยเราก็สามารถทำงานทำอะไรได้อย่างเต็มที่อย่างเงี้ยครับมั่นใจมั่นใจ
ส่วนใหญ่นะคะ หลักๆเนี่ยคือเลือกใช้สมุนไพรก่อนนะคะ เพราะว่าคือเราเนี่ยมีความชื่นชอบในสมุนไพรอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าสมุนไพรเนี่ยช่วยในเรื่องของแบบดั้งเดิมเนี่ยเรื่องดับกลิ่นเรื่องฟันขาวเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นแกนหัวใจหลักเลยนะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของการที่แบบว่าทำความสะอาดได้ดีคุมกลิ่นได้ สิบสอง ชั่วโมงแบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้แบบตื่นเต้นมากเห็นทุกคนจะเห็นที่แรก
ที วี ซี
ไปถ่ายกันมาสองคน
ไม่ คุณป่านด้วยนะ
เออ ใช่ๆเป็นแบบตื่นเต้นมากแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นภาระพี่ป้องมากนะคะวันนั้นคือหลาย
ครับผม
เทคมาก
ครับสบายครับโอเค
จริงๆ น่าจะมีประมาณสองเวอร์ชันค่ะ ตอนนี้เป็นเวอร์ชันแรกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยน่าจะประมาณมีนานะคะ ตอนนี้ก็คือแบบว่ากำลังแบบว่าเอามาเปิดตัวที่นี่ก่อนให้ทุกคนได้เห็นเป็นที่แรกก่อน ใช่ค่ะ ก็คือหลังจากนี้ก็คือเน้นรุกการตลาดหนักเลยนะคะ เหมือนเป็นการแบบปูพรมค่ะ เพราะปกติแล้วนะคะ เราต้องบอกว่าเราเป็นป่าล้อมเมือง เติบโตจากทางรอบนอกก่อนนะคะ แล้วก็ยังแซวพี่ป้องเลยว่าเนี่ยตอนนี้เข้าเมืองแล้ว แล้วก็ต้องให้พี่ป้องเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์หลักให้เรานะคะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าเราเนี่ยจะไปให้ถึงทุกคน เพราะว่า ดี.เดนท์ เนี่ยอยากให้ทุกคนได้ใช้ เพราะว่าช่วยดูแลช่องปากและฟันได้จริงๆ แล้วก็เป็นยาสีฟันสมุนไพรที่ใช้แล้วเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย จริงๆนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ที่บอกต่อซื้อซ้ำแล้วก็บอกอยากขอบคุณทีมงานแม่ทีมนะคะ ตัวแทนทุกคนนะคะ ที่เขาเรียกว่าจับมือกันสู้มานะคะ จากเริ่มต้นแค่ลองใช้แล้วก็บอกว่าเอ้ยขายสี่ลองสี่จนวันนี้มาสิบล้านหลอดและที่สำคัญคือต้องขอบคุณพรีเซนเตอร์ทุกท่านมากๆ
ขอบคุณครับ
คือโชคดีมากๆตั้งแต่
มีมีหลายท่านเลย
ใช่ตั้งแต่ป้าจุลีนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องแพรวพราวรวมกระทั่งจนถึงพี่ป้องเองทุกคนคือเต็มที่แล้วก็อินในผลิตภัณฑ์มากๆ
ป้าจุลีอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือใช้เขาใช้กันจริงๆอะค่ะแล้วก็มีกระซิบขอกันแบบลังสองลังตลอดเบิกตลอด เพราะว่าใช้จริงแล้วก็อิน
ขอก็ได้ด้วยเหรอครับจะได้
<laughs> ใช่แล้วทุกคนก็อินกับผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆค่ะ
ครับฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะฮะยาสีฟัน ดี.เดนท์ นะฮะแล้วก็สังเกตว่าทีมงานทุกคนเนี่ยมากันเยอะมากแล้วอยู่เหมือนเป็นครอบครัวก็อยากชวนทุกคนนะให้มาเป็นส่วนหนึ่งของของครอบครัวเรานะครับเพราะว่าดีจริงๆใช้จริงรับประกันสุดยอดครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ